สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้า ของวันใหม่นะคะ วันนี้พามาดูต้นโกศลใบพายนะคะ ใบสีสวยๆ มีดอกด้วยนะคะ วันนี้ พามาดูดอกของโกศลนะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยเห็นและก็ไม่เคยเห็นนะคะ มีคนโบราณจะพูดว่าถ้าโกศลออกดอกนี้จะทำให้เราทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองนะคะ นี่ค่ะ วันนี้พอดีเดินชมนกชมไม้นะคะ ก็มาเจอต้นโกศลออกดอกนะคะ โกศลใบพายสีสวยมากๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็มีดอกเหมือนกันนะคะ มีดอกทุกช่อทุกก้านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ